ครับผมสวัสดีครับพี่น้องเพื่อนชาว YouTube ครับผม อยู่ผมช่องลูกพี่มีแต่ดันไถซิ่งนะครับ วันนี้จะมารีวิวถังน้ำมันใหม่ครับผม นี่คือ น่าจะเป็นคันแรกของประเทศไทยครับผม ที่ว่า modify ไถใส่ถังน้ำมันรถหกล้อครับผม นี่ครับ ไม่มีตัง ซื้อถังน้ำมันอ่า ตรงรุ่นรถอะครับ นี่ครับผม หกสิบลิตรครับผม ตอนแรกผมว่าจะใส่สักประมาณ แปดสิบลิตร แต่ พอวัดดูแล้วแปดสิบลิตรมันยาวกว่านี้เยอะครับ พื้นที่มันจำกัดก็เลยใส่หกสิบลิตรครับ หกสิบลิตรก็วันนึงก็ไม่หมดนะครับผม เผื่อเวลาวิ่งกลับบ้านอะไรด้วยมันก็ ถึงว่าวิ่งกลับบ้านก็ยังไม่หมดครับ เนี่ยผม ถังน้ำมันเดิม ของ ที ดี เก้าสิบ จะอยู่ตรงติดกับพวงมาลัยครับผมนี่ครับ แต่ว่าที่ว่ารั่วก็คือรั่ว อยู่ตรงนี้ครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะมีลูกยางกันกระแทก มีฝั่งนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ฝั่งนู้นตัวหนึ่ง แต่พอดีเวลาน้ำมันหก มันจะมาโดนลูกยางเนี่ยครับแล้วลูกยางนี่มันบวม พอบวมปุ๊บมันไปดันถังน้ำมันแล้วก็ พอดันก็มันพอทำงานหลายๆวันมันก็สะสะเทือนสะเทือนแล้วก็มันก็ ดันจนถังแตกครับ ตอนแรกๆผมก็สงสัยอยู่ว่าทำไมเหม็นน้ำมันจัง แต่ เมื่อวานนี้ผมว่า เห็นบรรยากาศดี เพราะว่าฝนเพิ่งตกให้เมื่อวานซืนนี้ครับผม ผมว่ามันน่าจะไถลงง่ายก็เลยเติมน้ำมันมาเต็มถังเลย พอเติมมาก็ พอเติมเติมอยู่ก็เด็กปั๊มวิ่งมาบอก พี่พี่ น้ำมันนองพื้นแล้วครับพี่ <laughs> ผมก็ก้มดูเอ้างานเข้าแล้ว แล้วก็ไป เมื่อวานวันอาทิตย์เขาเปิดร้านเขาเปิดอยู่ครึ่งวันผมก็เลยไปหาถังมา ตอนแรกว่าจะเอาตรงรุ่นพอโทรไปถามหมื่นหมื่น หมื่นกว่าบาทนะครับ ประมาณ เห็นเขาบอกมาว่าหมื่นหมื่นแปดครับผม หมื่นแปดผมก็เลย ก็เลย ไม่รู้จะทำไงก็ต้องหันหลังกลับบ้านครับแล้วก็มา แวะร้านขายอะไรพวกรถพ่วงพวกรถยนต์นะครับ ก็เลยแวะถามดูว่ามีถังน้ำมันหกล้อไหมเขาบอกว่ามีครับผม แล้วเขาบอกว่าจะเอากี่ลิตรอะไรมานั้นครับแล้วผมวัดมา ผมวัด ที่ว่าจะวางถังน้ำมันเนี่ยครับแล้วก็พอวัดวัดแต่ปุ๊บว่าจะเอาแปดสิบลิตรแต่มันใส่ไม่ได้ครับผม มันยาวไป ก็เลยเอาแค่หกสิบครับผม นี่ครับ เผื่อว่า ที่ว่าผมรีวิวนี่ก็คือ เผื่อพี่ๆน้องๆช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีครับผมเผื่อว่า หาตังอะไรไม่ทันครับผมเผื่อถังน้ำมันรั่วอะไรคือ ถ้าว่าแต่ของผมผมไปถามที่ร้านเขาว่า ถ้าเป็นถังน้ำเชื่อมได้อ่าได้อยู่แต่ถังน้ำมันมันเชื่อมไม่ค่อยอยู่ครับเห็นเขาบอกว่าอย่างนั้นครับ นั่นแหละผมก็เลยเผื่อพี่ๆน้องๆมีปัญหาในช่วงนี้สภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้คือ มันมันประหยัดไปเยอะครับผม นี่ครับ คือว่า มันประหยัดไปประมาณ หมื่นกว่าบาทนะครับผมประหยัดไป นั่นแหละคือ ถ้าเรามาทำงาน โอ้ ผมว่า หาตังค์ได้ น่าจะหลายน่าจะหลายหมื่นนะครับผม อย่างน้อยๆก็ถ้าแสนหนึ่งน่าจะได้ครับผม คือ จากที่เรา เสียคิดว่าอ่าพันเก้าก็คิดว่าสองสองพัน สองพันก็ สองพันแต่ว่า มีอ่ามีค่าค่า modify อีก นี่ครับค่า modify ฐาน ที่ตั้งก็ อ่า เจ็ดร้อยบาทครับผม เจ็ดร้อยบาทก็ ไม่แพงครับผม ดีกว่าเราไปเสียหมื่นกว่าครับ เนี่ย แล้วก็พวก สายน้ำมันอะไรก็เนี่ยครับ เดินใหม่หมดเลยครับผม แต่ยังขาดอีกอย่างหนึ่ง ขาด ลูกลอยครับ ลูกลอยหรือว่าเกวัดน้ำมันนะครับผมคือ เมื่อวานผมว่าจะเอาเลยแต่ พอดีเขาไปหาดูของมันหมดครับผม นี่ครับเผื่อเป็นบรรทัดฐานได้มั้งครับผม แบ่งปัน ความรู้ให้พี่น้องเพื่อน ได้ดูเผื่อว่าใคร เผื่อว่าใครมีปัญหาเรื่อง ตังเรื่องอะไรก็ได้จะได้โมดิฟายไว้อย่างนี้ครับผม แต่ว่า โอกาสต่อไปถ้าว่า หาตังง่ายๆถ้าว่านั้นก็ จะซื้อถังเดิมกลับมาใส่อยู่ครับผม คือว่าอย่างนี้ก็คือ เราดัดแปลงใส่ไปก่อนครับผม นี้ ซื้อมานี่ก็ คิดว่าถ้าว่าใช้ไปสักปีสองปีถ้าว่าเกิดพังถ้าว่าเกิดถังรั่วอะไรก็ คุ้มแล้วครับผมกก็ซื้อใหม่เอา อ่านี่นะครับผม ของผมวาง ไว้ อ่าตำแหน่งตรงนี้นะครับผม คือ ถ้าว่าไว้ ต่ำไปก็มันก็บัง มันก็บังทัศนวิสัยของเราครับ แล้วก็พอ สูงเกินมันก็ลำบากครับผมเนี่ยครับ ของผมก็วางเป็นไว้อ่าประมาณนี้ครับผมนี่ครับ ของผมใส่กับนี้เลย ใส่กับเหล็กนิรภัยอ่าโครงหลังคาเลยครับผม ครับ อ่าแล้วก็มีเนี่ยครับตัวนี้ครับผม นี่ครับ ตัวนี้คือใส่ลูกลอยครับผมนี่ครับมี น็อตอยู่ครับผม แต่ว่าผมตัดไอ้นู้นใส่ไปก่อนครับ อ่า ตัดไอ้ ตัดประเก็นใส่ไปก่อนครับผม คือเดี๋ยวพอว่า ไอ้นู้นมาพอลูกลอยมาเดี๋ยวค่อยค่อยซื้อมาใส่ครับผม แต่ว่าข้อเสียตรงนี้อย่างเดียวครับผม นี่ครับฝาครับผม ฝาลูกยาง บางไปนิดนึงครับผมนี่ครับ คือเรา เมื่อเช้าผมใส่จนถึงคอมาเลยครับผม มา แล้วก็เนี่ยครับ ออกมาเต็มเลยครับผม ครับ แล้วก็อ่าตรงนี้ก็ซึมนิดๆครับผม อืม โอเคครับผม ครับอ่าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ